ครับ minicooper Countryman นะครับ ทำการติดตั้งแผ่นกันความร้อน ของทางบริษัทโอฬารนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการติดตั้ง แผ่นกันความร้อนกันนะครับ countryman นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ลูกค้ากำลังชมการติดตั้งนะครับแผ่นกันความร้อนของรถรถ minicooper Countryman นะครับ minicooper ทุกรุ่นเลยนะครับก็เข้ามาติดตั้งกันได้นะฮะ ครับบริษัทโอฬารเนี่ย บุกเบิกแผ่นกันความร้อนมาถึงสามสิบกว่าปีนะครับท่านจะใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็แล้วแต่นะครับมีหมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกปีเลยนะฮะครับไม่ต้องห่วงครับถ้าเป็นกลุ่ม ออฟโรดก็เข้ามากันหมดนะครับออฟโรดนี่เรือร้อนมากก็ทนได้หมดสมบุกสมบันได้หมดรถสวยงามทนได้ มาติดตั้งกันเยอะมากรถเก็บเก็บสะสมรถโบราณก็เข้ามาติดตั้งกันหมด รถกลุ่มที่เปลี่ยนฝากระโปรงไฟเบอร์มานะครับ ฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่เป็นฝาไฟเบอร์ก็เข้ามากันนะครับเพราะงั้นไอ้นี้ที่ท่านดูอยู่เป็น minicooper อีกรุ่นหนึ่งที่เราติดตั้ง countryman นะครับเพราะงั้นท่านจะใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็ไว้วางใจแผ่นกันความร้อนโอฬารได้เลยนะครับ ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริงอายุการใช้งานยาวนานติดตั้งครั้งเดียวอยู่ได้หลายสิบปีนะครับ ลูกค้ามีรถกี่คันกี่คันที่บ้านก็นำมาติดตั้งที่โอฬารหมดนะครับเพราะงั้นไม่ต้องสงสัยแล้วครับดีไหมทนไหมใช้งานได้นานแค่ไหนคำตอบอยู่ตรงนั้นหมดนะครับมีรถกี่คันก็มาติดตั้งที่เราหมดนะครับรถสวยงามทุกคัน นะครับใช้งานได้ยาวนานแล้วก็ตอนนี้จัดราคาจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดเราตั้งอยู่ที่สุทธิสารปากซอยอินทามระสามสิบแปดนะครับที่จอดรถด้านหลังด้านหลังกว้างไม่ต้องรอให้หมดโควิดนะครับเพราะอากาศถ่ายเทโปร่งๆคุณจะเข้ามาคันหนึ่งก็สามสิบนาทีกลับไปได้เลยนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จครับแล้วก็เช็คราคาก็ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับใช้เวลาติดตั้งแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อคันแล้วก็จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดช่วงนี้อยู่ว่างๆเข้ามาติดแป๊บเดียวรถก็ ไม่ติดถนนโล่งนะวิ่งมาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เคลียร์งานได้เร็วก็เข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับสวยงามทุกคันครับวันนี้ minicooper Countryman ก็เสร็จแล้วลูกค้าต่างจังหวัดไกลๆถามว่ามาไม่ได้ทำไงมาไม่ได้สั่งมาเลยครับนะผมเฮียเดชศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับไม่ต้องห่วงว่าหลอกลวงนะครับซื้อของของออนไลน์หลอกลวงกันไม่มีนะครับสอบถามผมได้ตลอดส่งของหรือยังติดตั้งยังไงนะครับผมเฮียเดชศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับส่งให้ท่านเนี่ย อี เอ็ม เอส เนี่ย สั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงแล้ว สั่งวันนี้มาเดินถึงลูกค้าตกใจโอ้โหทำไมส่งของเร็วขนาดนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งยากไหมลูกค้าติดตั้งกันเองเนี่ยผมมีวิดีโอการติดตั้งให้ดูนะครับติดตั้งเองเนี่ยแล้วส่งให้เราดูโอ้โหสวยงาม ติดตั้งได้เรียบร้อยเหมือนที่เราติดแล้วลูกค้าไม่ต้องห่วงโอ้ติดตั้งเองยากไหมอะไรไหมไม่มีฮะเราถ่ายทอดการติดตั้งให้ลูกค้ามีปัญหาอะไรสอบถามมาที่ผมได้ตลอดเวลาของส่งแล้วถึงช้าถึงอะไรไม่มีนะฮะคุณลูกค้าทุกคนมีแต่โทรมาโอ้โหไม่เฮียส่งเร็วขนาดนี้นะครับเรื่องโกงกันเรื่องหลอกลวงไม่มีครับนะฮะวันนั้นสบายใจได้นะครับสั่งออนไลน์มาก็ได้นะครับเราก็ส่งให้เร็วติดตั้งมีวิธีการติดตั้งให้ลูกค้าอยู่กรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงขับเข้ามาเนี่ยลูกค้าเก่าทั้งนั้นนะเรื่องการหลอกลวงกันอะไรไม่มีครับรู้จักกันหมดนะครับนะฮะศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์มีแต่คนชมนะชมกันมาตลอดโอ้ส่งของเร็วติดสวยติดใช้งานได้งานอายุการใช้งานยาวนานนะครับอันนี้ลูกค้าพูดมาหมดเราไม่ได้เป็นคนพูดนะครับเพราะงั้นคนสบายใจได้เมื่อซื้อสินค้ากับเราขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ